สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับช่อง Bike Everything Thailand นะครับ วันนี้ก็มีรถดีๆ อีกค่ายหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งมานำเสนอนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Benelli นะครับ Bn302S นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ จะใช้รหัส 302S นั่นเองนะครับ แล้วก็ วัยรุ่นเนี่ยจะชอบเล่นนะครับ แต่นะครับจะมีความนิยมนะครับ หรือจะรู้จักกันเนี่ยในชื่อของ Benelli Tnt 300 นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับ จะมีผลิตตั้งแต่ปี 2018 19 20 จนถึงโฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้ ก็ให้รูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวนะครับ จากตัวก่อนค่อนข้างเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟนะครับที่เป็น LED ทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น daytime นะครับ แล้วก็ไฟสูงต่ำนะครับ รวมไปถึงไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟท้ายด้วยนั่นเองนะครับ แต่ยังให้ความเป็น Benelli ก็คือโครงถักนะครับ มาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะถังเฟรมข้างนะครับ หรือท้ายเนี่ยเปลี่ยนใหม่แต่ว่าอะไหล่นะครับ แชร์แพลตฟอร์มกับเจ้าตัว Tnt 300 ได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะผมก็จะดูพามาดูรอบๆคันก่อนนั่นเองนะครับ ว่า รอบๆคันของเจ้า Benelli 302S คันนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วผมจะเจาะลึกนะครับให้ฟังนะครับในแต่ละส่วน อีกทีหนึ่งนะครับ ค่อนข้างสดใหม่มากๆนะครับ ในส่วนนี้คันนี้เน้นการ restore นะครับ ให้เหมือนมือหนึ่งมากที่สุดนะครับผมเพราะว่าต้อนรับปีใหม่ กันเลยทีเดียวนะครับ พยายามนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาก็ น่าสนใจนะครับ แล้วก็สภาพรถเนี่ยก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับค่อนข้างใหม่นะสำหรับผมอ่ะ ในส่วน คันนี้นะครับ ก็จะมี ชิลแต่งนะครับน็อตแต่งให้นะครับ จะมีซับแรงนะครับ มือคลัตช์มือเบรกให้กระจกแต่งให้นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ มีในส่วนของกระจกเดิมให้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ ไฟ daytime นะครับ ก็จะเป็น LED แล้วเช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ ด้านข้างนะครับ มากับพร้อมโช้คนะครับ upside down นะครับ ขนาด 41 มิลเลยทีเดียวนะครับ สามารถปรับ preload นะครับ หรือแข็งอ่อนได้อยู่ที่หัวโช้คด้านหน้านี้นะครับ นะครับ เทคโนโลยีนี้เข้ามาแล้วนะครับ กับรถรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นดิสคู่ด้านหน้านะครับ มีปั๊มเบรกของ Benelli นะครับ คู่หน้าเลยนะครับ ซ้ายและขวานะครับ ค่อนข้างใหม่นะครับรวมไปถึงนะครับคันนี้นะครับผมเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วนะครับเป็นยางปี 2023 นั่นเองนะครับ เพิ่งลงพื้นเลยนะครับสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะนะครับเส้นสายเนี่ยค่อนข้างเต็มมากๆนะครับ ไม่ใช่ได้ด้านหน้าด้านหลังด้วยนะครับถัดมานะครับ ชุดสีนะครับไม่มีนะครับรอยล้ม มีร่องรอยการใช้งานนะครับแต่ไม่ได้มีล้มหรือกระแทกให้มีการบุบสลายนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับโช้คหลังนะครับสามารถปรับสูงต่ำนะครับจากเกลียวตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถปรับแข็งอ่อนนะครับจากเกลียวด้านหลังนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ mark เดิมยังอยู่นะครับตรงนี้ พวกพักเท้าพวกอะไรพวกนี้นะผมพยายามทำ restore นะครับให้เหมือนใหม่นะครับเพราะว่าเราจะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ารุ่น Tnt300 หรือ Benelli เนี่ยยิ่งใช้เป็นนานๆสีมันยิ่งซีดนะครับเราพยายาม restore ให้มันดูดีมากที่สุดนั่นเองนะครับอย่างที่บอกนะครับยางหน้าหลังผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สดๆเลยนะครับ ไฟท้ายเป็น LED ด้วยเช่นกันนะครับผม โซ่สเตอร์นะครับยัง มีใช้ได้อยู่อีกนะครับดูฟันนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับ รถค่อนข้างใหม่นะครับสำหรับผมนะครับ มาถึงในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้นะครับทำการนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจาก Bike Everything ไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนของใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยจำนวน3ลิตรของ VR1 Racing ของ Valvoline นะครับแล้วก็ใช้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยของ Benelli ตรงรุ่นนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้กรองของ Benelli ตรงรุ่นนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องเนี่ยใช้ของน้ำมันหล่อเย็นน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยจะใช้ของปตท Station นะครับหรือ PTT Station นะครับ น้ำมันเบรกหน้าหลังนะครับใช้ของShell Dot T นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับหรือย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมาก็ได้นะครับ EP ที่แล้วนะครับที่ผม ได้ลงไว้นะครับก็ทำการ service ให้หมดแล้วคันนี้ค่อนข้างครบครันนะครับ ถัดมานะครับ มาดูนะครับจริงๆ LED หรือว่ารูปโฉมโฉบเฉี่ยวเนี่ยค่อนข้างเป็นจุดขายของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีอะไรที่มันเป็นจุดขายของเขาอีกนะครับก็คือตัวหน้าจอนะครับที่เป็น full system นะครับหรือว่า full digital นั่นเองนะครับไม่ว่าจะ เป็นในส่วนของ การมีสถานะต่างๆที่อยู่ด้านข้างนี้นะไม่ว่าจะเป็น เกียร์ว่างนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีนะครับ ไฟหัวฉีดทำงานนะครับหรือว่าการอ่านโค้ดสามารถอ่านได้จากตรงนี้นะครับหรือว่าในส่วนอื่นๆไฟเลี้ยวแยกส่วนซ้ายขวานะครับ ไฟสูงนะครับการน้ำมันนะครับแล้วก็ในส่วนของ น้ำมันจะหมดหรือเติมน้ำมันนะครับ ก็จะมีไฟขึ้น แต่ว่าก็มีในส่วนของ Full Digital อยู่ด้านในด้วยนะครับ หน้าปัดที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ แล้วก็เป็นสมัยใหม่ของเขาที่เขาใส่ร่วมสมัยมานะครับ ก็จะมีในส่วนของ เวลานะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ความร้อนนะครับ แล้วก็ น้ำมันนะครับ แล้วก็ไฟเกียร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของความเร็วนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นรอบนะครับ ก็คือ 12คูณพัน RPM เนี่ยจะเป็นรอบนะครับ จะวิ่งด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์รวมนะครับ ก็จะอยู่ที่ 16,600 กว่ากิโลนั่นเองนะครับ สามารถ setting หรือตั้งค่าได้ที่ปุ่มเซตตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ มาฟังเสียงกันดีกว่านะครับ นะครับ ซึ่งคันนี้นะผมบอกเลยว่าเป็น Full LED นะครับ เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ค่อนข้างใหม่นะครับ รูปโฉมเนี่ยค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะครับ จริงๆเนี่ยโดยพื้นฐานเดิมของเขาเป็นรถอิตาลีนะครับ แต่ได้ความใจดีของทางพี่จีนนะครับ ซึ่งเป็น dealer นะครับ มาให้คนเอเชียอย่างเราได้ใช้กันนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ผมได้ service ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่า เครื่องยนต์ของคันนี้นะครับ ระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ inline วางข้อเหวี่ยงอยู่ที่ 360 องศานะครับ ขึ้นลงพร้อมกันของ2สูบนั่นเองนะครับ มันก็จะให้เสียงที่ดุดันนะครับ มากๆนะครับ มันจะเสียงคล้าย4สูบในรอบเดินเบานะครับ แต่คล้าย3สูบในรอบสูงนั่นเองนะครับคันนี้ เพราะว่าการจุดระเบิดอยู่ที่วางข้อเหวี่ยงอยู่ที่ 360 องศานะครับ เสียงเดินเบานะครับ วอร์มเครื่องกันก่อนนะ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับ สีนะครับ สดใสนะครับ ไม่มีถังบุบสลายนะครับ ในส่วนนี้หน้าหลังเดิมนะครับ ไฟ LED นะครับผม รุ่นนี้ถ้าถอดท้ายออกใส่ท้ายสั้นจะสวยงามมากๆนะครับ เพราะว่ารูปโฉมเขาค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะครับ ไฟนะครับ ไฟจะเป็นลูกแก้วกลมๆอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไฟ daytime จะอยู่ด้านข้างนี้นะครับ เป็น LED ทั้งหมดนะครับ ครับ ไฟสูงนะครับ โค้ดไม่มีขึ้นนะครับ นี่ไฟสูงจะอยู่รอบนอกนี้นะครับ ส่วนของรอบสูงกันบ้างนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แน่นอนนะครับ โอ้ค่อนข้างที่จะสดมากๆนะครับ เครื่องยนต์ แล้วก็เสียงเนี่ย inline 360 องศาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับสำหรับผมเสียงดุดันมาก โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูเอกสารกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับพร้อมกับเปิดราคานะครับ ครับก็สำหรับเอกสารนะครับและของแถมที่ติดไปด้วยนะครับ เริ่มจากด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าประแจนะครับ ที่เอาไว้ทำการ service เองนะครับปรับตั้งโช้คนั่นเองนะครับ book service นะครับ คู่มือนะครับที่เป็นในส่วนของการใช้งานนะครับ แล้วก็เอกสารโอนลอยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ รวมไปถึงนะครับกุญแจหลักกุญแจสำรองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้มีโค้ดให้เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ มีเล่มเขียวนะครับ พร้อมพรบนะครับ แผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ซึ่งจะหมดธันวาคมปีหน้านั่นเองนะครับเพิ่งต่อให้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ อ่ะ ผมนะครับ ขออนุญาตสงวนราคาอยู่ที่นะครับ 46,500 บาทนะครับสำหรับรถ Bn302S คันนี้นะครับ ฝากให้พี่ๆนะครับ ไปพิจารณานะครับ ซึ่งราคาเนี้ยผมยินดีจะส่งให้นะครับฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ผมก็สามารถยินดีจะส่งให้นั่นเองนะครับ ก็ฝากดูสภาพโดยรวมแล้วก็พิจารณาในส่วนของ ค่าตัวน้องนิดนึงนะครับ และนะครับผมจะบอกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เล่นรถมือสองนะครับ มันอาจจะต้องใช้ skill ในการดูรถนะครับ อาจจะต้องใช้เขาเรียกว่า ทักษะนะครับในการซ่อมนิดนึงนะครับ ไม่ใช่เราซื้อรถมือสองไป แล้วก็คาดหวังว่าจะได้รถมือหนึ่งนะครับ ซึ่งจะไม่มีปัญหาอะไรตามมานะครับเป็นไปค่อนข้างยากนะครับ ขนาดรถมือหนึ่งเนี่ยยังมีปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ รถมือสองก็เช่นกันนะครับ รถมือสองเนี่ยเราอยากมาดูเองนะครับสำหรับคันนี้ก็มาดูได้ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผมยินดีให้ลองนะครับ แล้วก็ให้ดูได้อย่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ สำหรับรถคันนี้นะครับ คุณจะได้ข้อดีอย่างไรนะครับหนึ่งนะครับ คุณจะได้ความใหม่นะครับ ความใหม่นะครับ ที่เป็นโฉมปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับโฉมใหม่เลยกับราคา หายไปเกือบ 80% นะครับอ่ะสองนะครับ คุณไม่ต้องเปลี่ยนยางหน้ายางหลังใหม่นะครับ เพราะผมทำการเปลี่ยนต้อนรับปีใหม่ให้แล้วนะครับสามนะครับ มีของแต่งให้ด้วยนะครับ กับราคานี้ไม่ว่าจะเป็นกระจกนะครับ มีกระจกเดิมให้แล้วก็ชิลนะครับน็อตชิลนะครับ ก็มีให้แล้วนะครับ แล้วก็พวก service น้ำมันเครื่องนะครับ ผมก็ใช้ของดีนะครับ ใช้ของอินวอลวารีนนะครับ ใช้ของ Valvoline R1 นะครับ Racing นั่นเองนะครับ แล้วก็น้ำมันยาหล่อเย็นเนี่ยใช้ของปตท Station นะครับ แล้วก็น้ำมันเบรกของ Shell Dot T นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างครบนะครับสำหรับคันนี้ ก็เอาไปพิจารณานะครับ ซื้อรถมือสองต้องดูให้ดีนะครับ และทางเรายินดีให้ดูมากๆนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับทาง Bike Everything Thailand นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เรามีเพจ Facebook แล้วนะครับ เข้าไปดูรูปเต็มๆนะครับ หรือไปถูกใจเพจเรานะครับ พร้อมที่จะมาขอส่วนลดราคาหรือค่าส่งฟรีเนี่ยเราก็ยินดีให้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย